โหต้องบอกว่าใครที่ติดตามเรามา สาม วันเต็มๆนะคะ กับการพูดคุยกับคุณนุภาพสวันตรัจฉ์นี้ต้องได้ประสบการณ์และได้มุมมองต่างๆ มากมายทีเดียว คุยกันต่อในวันที่ สี่ กับคุณนุภาพสวันตรัจฉ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าชีวิตของการเป็นนักดนตรีหรือการทำงานในวงการเพลงสมัยก่อนนี่มันไม่ได้ง่ายๆเหมือนสมัยนี้นะพี่เนาะ
อ่า อ่า
มันต้องแบบว่าโอ้โหคิดดูกว่าจะได้ออกอัลบั้มกว่าจะทำงานผ่านมาเป็นตั้งยี่สิบกี่กี่ปียี่สิบ
ใช่
ยี่สิบกว่าปี
ใช่
นะคะแต่แต่ว่ามันทำให้เราแน่นในเรื่องของวิชาความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
เห็นบอกว่าหลังจากที่ออกอัลบั้มชุดแรกแปะเจี๊ยะกับ Night Spot มาเนี่ยพี่ก็ยังมีผลงานออกมา
อ่า
แต่อาจจะไม่ได้ออกสู่ตลาด หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในตลาดที่กว้าง อาจจะเป็นเฉพาะส่วนตัวหรือเป็นเฉพาะกิจใช่ไหมคะมียังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ก็มีเอ่อ ท่านใน Bedroom Studio เนี่ย
ค่ะ
ก็ทำงานกับชักกี้ธัญรัตน์ชุดศรัทธา
คุณชักกี้ธัญรัตน์ ชุดศรัทธาอ๋อ
เออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ วงเฉพาะกิจ คืออยากตั้งวงนี้มานานแล้ว
ค่ะ
ชื่อวง Big Bo
บิ๊กโบ บิ๊ก
โบราณโบนี่คือ
อ๋อนึกว่าบิ๊กโบจานใหญ่บิ๊กโบราณอ๋อ
Big โบราณ <laughs> บิ๊กโบราณ
ค่ะค่ะ
คือไปเห็นไอ้โลโก้ ไอ้เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่มีหมาเออมันโบราณดีไง
อ๋อ
ก็เอาอันเนี้ยมาเป็นโลโก้
อืมแล้วก็เขียนว่าบิ๊กโบ
บิ๊กโบ
อืมแล้วมีใครบ้างอะฮะ
มีเอ่อน้าดุย
อ๋อพี่ดุยพี่ดุยพี่ดุยพอพอเออ
กีตาร์อ่าคุณดุยพี่ทูล
เพพี่ทูลเออ
อ่าแล้วก็มีจุ๋ม
จุ๋ม
จุ๋มเนี่ยเป็นผู้หญิงเล่นเบส มาจากเบอร์มิงแฮม อ่า แล้วมีบิ๊กเร เจเรอับดุลลาฮิมแล้วก็มีน้าแตง
อ่า
มือกลอง The Impossible
อืมคุ้นๆค่ะค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็มี น้าอู๊ดคุณอู๊ดพรชัยวงชีพ
อ๋อคุณพรชัยวงศ์ชีพที่เคยอยู่
จากวง White Support เนี่ย นะ
เออเออเออ
แล้วก็ผม
เคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้หลายคนเหมือนกันพรชัยวงศ์ชีพอ่าค่ะก็โบจริงๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ โบจริง
โบรวมกันโบ
โบรวมกันเนี่ย
<laughs> เออก็คืออันนี้เล่นกันเองสนุกสนุกหรือออกอัลบั้มเองคะ
ใช่ ออกอัลบั้มขายเองเหมือนกันเออ
เหรอฮะ ชุดชุดอะไรบ้างคะ
ชุดปฏิวัติความเครียด
เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินปฏิวัติความเครียดเออ
เออออกมาชุดเดียวเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
เป็นวงเฉพาะกิจ
ตอนนั้นเครียดมากเลยเหรอฮะ
คนอื่นเขาเครียดกันมากไงเราอะเฮฮา
อืม อืม
เพราะเพลงเราเฮฮามากเลยในในชุดนี้
อื ม ค่ะอืมค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ก็ก็อาจจะห่างหายจากการทำอัลบั้มไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าโอ้โหเริ่มแล้วเพลงไทยหลังจากหลังจากแปะเจี๊ยะมาสมมติอย่าง Night Spot เนี่ยหลังจากแปะเจี๊ยะมาก็มีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงธเนศอัศนีวสันต์อะไร
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะจนกระทั่ง Night Spot ปิดตัวลง
ใช่ อ่า
แล้วก็แกรมมี่ อาร์ เอส
ใช่
อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า
วงการเพลงไทยต้องเรียกว่าบูมสุดๆตอนนั้นพี่
ใช่
ในฐานะที่เป็นยุคแรกๆเลยของคนมีผลงานเป็นของตัวเองมองมองยังไงบ้างคะ
เพราะว่ามันตอนนั้นนะหมายถึงว่าในในมุมมองเราคิดว่ามันมันค่อนข้างเละเทะ
อืม
คือแบบมันมากไปหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่า
อืม
การที่จะแบบออกมาสักชุดหนึ่งเนี่ยเราเห็นการทำงานบางอย่างเพราะเพื่อนก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์เป็นอะไรหลายคนเราก็รู้สึกว่ามันมันก็มีบริษัทหนึ่งเคยมาคุยกับผมนะนุภาพอยู่อยากมา produce ให้เราเสนอเงื่อนไขไปบอกว่าเขายื่นวงมาให้เราวงหนึ่งเราบอกไอ้วงเนี้ยถ้าเราจะทำนะมันต้องแต่งเพลงเอง
อืม
นะแต่งเพลงเองแล้วให้มันเล่นกันเองในห้องซ้อมเนี่ย
คือเล่นของจริงเลย
ของจริงเลยเล่นจนปังแล้วถึงจะเข้าห้องอัดเขาบอกโอ้โหตายงั้นลงทุนจะให้ไปรอมันไหว
เออ ถึงค่อยออกอืม อืม อืม
อะไรเงี้ยเราก็ทำทำโปรดิวเซอร์ก็ทำเพลงให้มันเดี๋ยวมันก็เข้ามาร้องเราก็ออกไปโปรโมทกันอะไรเงี้ยเราก็เลย
ไม่คือก็เลย
ไม่ทำอ่า
คือก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้ทำงานเพลง
ใช่ใช่
ก็คือทำของส่วนตัวของตัวเองไป
อ่า
ค่ะแล้วทำอะไรบ้างอะฮะ
ตอนนั้น
เพราะจริงๆโอ้โหนับก็หายคุณนุภาพก็หายไปนานเนาะเป็นยี่สิบปีเหมือนกัน
ตอนนั้นโฆษณาเนี่ยเราเน้นไปที่ใช่แล้วเราเวลาส่วนใหญ่เราจะทำโฆษณา
ก็ยังบูมอยู่ ค่ะ
มันคือมันค่อนข้างท้าทายไงเพราะทุกหนึ่งทุกคนรู้ว่าเราอะออกมาจากลินตัส
อืม
อย่างกว่าเราจะได้งานบริษัทอื่นเนี่ยโอ้โหฝ่าฟันแบบ
อืม
<laughs> อย่างอย่างที่บริษัท Far East
ค่ะ
กว่าผมจะได้งานจาก Far East คุณตอนนั้นคุณอดิศักดิ์ Creative Director เขาให้งานผมมาชิ้นหนึ่งเขาบอกงานชิ้นเนี้ยเขาต้องไป pitching กับลินตัส
อืมโอ้โหบริษัทเก่าเราอีก
เออเขาก็บอกเนี่ยเขาอยากรู้ว่าเราอ่ะใจเรายังอยู่กับลินตัสหรือเปล่าคือที่เขาที่เราเขาไม่เคยให้งานเราเลยนะเขาก็ชอบงานเรานะแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเพราะงานโฆษณามันเป็นความลับ
<laughs> อ๋อเออ
ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเขาให้ชิ้นนี้ผมทำไป pitching
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาได้
ลินตัสได้
ไม่ Far East ได้
อ๋อฟาอีสได้อ๋อหมายถึงว่าทำในตัวแทนของฟาอีส
ใช่หมายถึงว่าแต่เราทำเฉพาะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
part เพลงคอนเซปต์อะไรทุกอย่างของเขาหมดไง
พาร์ทเพลงอ่า ค่ะค่ะ
แต่ว่าเขาให้เราทำเพลง
ค่ะ
จากนั้นมาเราก็ได้งานจากลินตัสมาเอ้ยจากฟา อีสมาตลอด
Far East อ๋อ
เราก็ได้จากที่อื่นได้จากอะไร
อืมอืม
คือคนเริ่มพูดกันแล้วว่าเออเฮ้ยนุภาพไม่ใช่ลินตัสหรอก
อ๋อ มืออาชีพมืออาชีพต้องมืออาชีพมาค่ะ
มืออาชีพอืม นะ
และและอย่างเช่นระยะหลังมานี่มีอะไรที่เราคุ้นๆบ้างคะเป็นเพลงโฆษณา
ระยะหลังนี่หมายถึงกี่ปี
ก็เนี่ยค่ะ ที่พี่ทำที่พี่ทำมาเนี่ย
<laughs>
สิบปียี่สิบปีแป๊บเดียวเองพี่ <laughs> แป๊บเดียวเองแป๊บแป๊บ
ฮะ แป๊บเดียวเอง <laughs> ช่วงหลังมันเอ่อ มันเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
ก็คืองานโฆษณาเราก็ลดน้อยลง
ค่ะ
นะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นมากนะ
อืม
แล้วก็ เอ่อเราปิดตอนหลังบริษัทโฆษณาเรา
อืมอืม
ทำเพลงโฆษณาเราก็ปิดตัวเอง
อืม
เราก็หันมาทำเพลง ที่เราอยากทำ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อืมแต่ช่วงงานช่วงช่วงที่ช่วงที่เราอ่า
อ่า
ไม่ได้ทำอัลบั้มของเราที่เราทำเพลงโฆษณาตอนนั้นเราก็ทำเต็มที่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ใช่
จนระยะหลังมันอาจจะมีเรื่องของเอ่อเศรษฐกเศรษฐกิจด้วยนะมันก็มีมันก็มีมันก็มีผลกระทบเอ่อฟองสบู่ค่ะก็มีก็มีเหมือนกัน
อ่าหลังจากฟองสบู่แตกเนี่ย อืม ใช่
แล้วมาทำเพลงของตัวเองอย่างเช่นเป็นเพลงสากลหรือเพลงไทยฮะ
ตอนหลังก็จะมีเพลงเอ่อเราจะมาอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่ เอ่อ ชื่อคุณจีวันไม่ทราบเคยได้ยิน
อ๋อคุณจีวันได้ยินค่ะจีวัน
นะฮะ ก็จะทำเพลง
จีวันที่เป็นออกเพื่อชีวิตนะ
ใช่แต่
อ่า
เราจะเน้นหนักไปในทางเพลงเพื่อศาสนา
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ก็ ตอนหลังก็มีโอกาสไปสวนโมกไปอะไรต่างๆได้ทำเพลงในชุดเอ่อครบ
อืมอืมค่ะ
ร้อยปีชาตกาลของ ของท่านพุทธทาส
อืมค่ะ
ซึ่ง ยูเนสโกประกาศให้ท่านเป็น คนของโลกอ่ะอืม
ใช่ค่ะค่ะ พี่ก็ได้มีโอกาสทำเพลงแนวนั้นด้วย
ใช่ ฮะ
อืมแต่ว่าไม่ได้วางขายทั่วไปเหรอคะหรือว่ามีหรือให้เฉพาะผู้ที่มาที่วัดหรือ
มีวางขาย ก็มีวางขายทั่วไปแต่ว่า
ก็มีวางขายด้วย
มันแคบอ่ะ
อืม
เราก็ เล่นคอนเสิร์ต กับจีวัน
อืมอืม
อะไรพวกนี้นะ
ค่ะค่ะแล้วเห็นบอกว่างานเพลงที่เคยเก็บเอาไว้ก็ได้มีโอกาสมาทำ
ใช่ใช่อย่างงานสองร้อยปีเนี่ย
ใช่ไหมคะ กรุงเทพสองร้อยปีอืม
ใช่เสียงของคุณป้า แห่งวงพิณพาทย์
ค่ะ
ทุ่งบางกะปิ
อืม
ก็ได้มีโอกาสเอากลับมาใช้
อืม
ใช้จริงๆเลย
ค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
ในชุดชุดอ่า Escape from Bangkok นะ
อ๋อค่ะแสดงว่าเออเราก็เราก็มาทำงานในสิ่งที่เราอยากทำ
อ่า
ตามใจตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ตามใจตัวเอง
<laughs> แล้วส่วนใหญ่เป็นแนวไหนอะคะ แนวไม่ใช่แนวป๊อปเลยใช่ไหมคะ
ก็ เป็น World Music นะผมคิดว่างั้นนะ
อืม ค่ะ
เอ่อคือมันมีคนเขาจัดให้เราด้วยว่าอยู่ใน
อืม
ประเภท World Music
อืมอืม
ถ้าเข้าไปดูในอย่าง อย่างเว็บแบบ Reverb Nation
อืมอืมค่ะ
อ่าผมก็จะเป็น
ก็จะได้เห็น
World Music นะ
อืมค่ะ
อาจจะเป็นเพราะเราเล่นซีต้า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็ได้อิทธิพลมาจาก คุณจอร์จ
จอร์จ
คุณจอร์จแฮร์ริสันเนี่ย
จอร์จแฮร์ริสัน The Beatles อืมค่ะ
<laughs>
เอ่อเมื่อสักครู่พี่พูดถึงเรื่อง world music เห็นบอกว่าไอ้เวลาเราเป็นแบบการทำงานในรูปแบบของ world music แล้วเนี่ยได้มีโอกาสออกอัลบั้มด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ใช่ใช่
ชื่อชื่อชื่อเป็นชื่อสากลเลย Lonely People
Lonely People
ค่ะ
และเป็น
และในนั้นเป็นสากลหมดเลยป่ะคะ
สากลหมดเลย
สากลหมดเลย
หมายหมายถึงถ้าเนื้อร้องก็จะเป็นเนื้อร้องภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ
ชื่อเรายังเป็นสากลเลย
อืม
และเป็นครั้งแรกที่ใช้ชื่อว่านุพาชิโน
นุพาชิโนเออ
<laughs> นุพาชิโน
ฝรั่งเรียกอะไรฮะ
นุพาชิโน
นุพาชิโนโอ้โหเท่นะเนี่ย
<laughs>
นุพาชิโนฟังเป็นอิตาเลียนเลยนะพี่
ใช่ใช่
นุพาชิโนค่ะและแนวเพลงเป็นยังไงฮะ
อืม แนวเพลงก็จะเป็นเอ่อเป็น world music
ค่ะ
คือเป็นการผสมผสานตะวันออกกับตะวันตก
แสดงว่ามีเครื่องดนตรีไทยผสมด้วย
มีทั้งไทยทั้งเอเชียดีกว่า
อ่า
ทั้งไทยทั้งจีนทั้งแขก
โอ้เหรอคะโอ
เออ้
ย
เครื่องจักรชาวเขา เสียงสวดของชาวเขา
อืม
อันนี้เราเดินทางไปอัดเลยอัดของจริงเลยนะ หมายถึงว่าจริงๆเราอยากจะเดินทางไปอัดทั้งโลกอะแต่เราไม่มีทุนทรัพย์พอนะ
อืม <laughs> ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลย
เออ
เพราะฉะนั้น แต่หลังจากฟังเพลงเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพลงที่เป็นของไทยเนี่ยเรารู้ว่ามีดนตรีอีกเยอะที่มันน่าหยิบมา
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เดินทางไปอย่างไปเชียงใหม่ไปอัดพวกสล้อซอซึง เอาคนเก่งๆที่นั่นเล่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นงานที่ออกกับ Sony Music
อืมออกกับโซนี่ค่ะเห็นว่าก็ได้ไปคว้ารางวัลมาด้วยใช่ไหมคะ
นะ อ่าเพลง
มี
Made in Thailand ก็ได้สีสันอวอร์ด
อืม อืม
ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่
อืม
ฮะ
ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่เอ่อได้เรียกว่าชาวต่างชาติอ่ะก็ได้สัมผัสความสามารถแล้วก็ได้มีกลิ่นอายของความเป็นไทยๆเราด้วย
ใช่ ใช่ ฮะ
นะคะก็ก็ก็ถือว่าเราได้เราก็ยังได้ทำงานในสิ่งที่เรารักเราได้อยู่กับเสียงเพลงนะคะแต่ก็และคิดถึงเอ่องานโฆษณาไหมคะมองวันทุกวันนี้วงการโฆษณาก็กลับมาคึกคักอีกเหมือนเดิมออกมาแบบ
ใช่ ครับ ใช่ใช่
ทีๆมีช่วงหนึงอาจจะเงียบไปแล้วก็กลับ
ใช่
กลับเข้ามาอีก
ก็ยังมีงานอยู่บ้างประปรายนะแต่มันเป็นงานแบบ มันมักจะเป็นงานประกอบสารคดีอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อค่ะ
เออ
อืม
มันไม่ใช่เป็นงานที่แบบ โปรโมทกันเป็น สิบล้านยี่สิบล้านที่จะเราจะได้ยินจะได้เห็นกันแบบ
อืม ค่ะ
อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะสมัยก่อนนี่โอ้โหหนังชุดหนึ่งเป็นแบบโอ้โหบางทีหนังโฆษณานี่เท่า
ใช่ โอ้หนัก ใช่
มากกว่าหนังโรงอีก
ใช่
<laughs> ใช้เวลาดูแค่สามสิบวิเองค่ะ
แล้ว
อ่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคุณนุภาพก็ยังได้มีโอกาสเอ่อทำอัลบั้มแล้วก็เพลงส่วนตัวซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เห็นว่ากำลังจะทำอัลบั้มใหม่ด้วย
อ่า ใช่ใช่อ่า
ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ